คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะ แอดกลับมาตามตัวเลขแนวทางนะคะ อยู่ที่พุ่มปูดีนะคะ หรือว่าพุ่มปาเมกเนาะค่ะ ค่ะสองงวดติดแล้วนะคะที่พุ่มปาเมกหรือว่าปูดีนี่เนาะค่ะ เพิ่นให้ตัวเลขแนวทางถูกมาสองงวดติดแล้วนะคะงวด วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะท่านผู้ชมกลับมาเบิ่งมาฟังน้กันค่ะ ว่าปูดีเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ
มาตามคำสัญญาแล้วก็ให้ผู้ขายอีกก็สิมาอีกกันตัว
โอ้ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ปูก็เริ่มปูกระเบื้องแล้วเนาะค่ะ
แม่แม่ไปล่าแล้วก็ได้หมื่นกว่าบ่ขึ้นรถตู้เขาก่อนเดี๋ยวโยมมาทุกคนนั่นล่ะบ่ได้ผู้ช่วยแม่ล่ะ
กราบนมัสการค่ะปู
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับวันนี้ทำการถ่ายทอดสดที่ภูมิปลาโจดครับ
ตายน้ำมันนั่นละบ้านทิพย์ออกมาแล้วนั่น
บู๊ยน้ำเต็มเลยตอน
ภูมิปูดีครับ
ก็ยังว่าอาบหลายคนเหรอเด้อ
นี้ปูน เพราะว่าตอนนั้นมาตะเกียบบ่มีน้ำเนาะค่ะ
ปูมื้อนี้ลูกหลานเอาผลไม้
มื้อนี้แม่ยังก็บอกคนนั้นด้วย
เก้าอย่าง ฮะ
ฮัลโหล
แม่ยังมัน
สิน
แม่นวลผ้ารวย
เออก็ว่าได้ไหม
เอาผลไม้เก้าอย่างมา
กับหมูพวกที่หาคนก็ว่าไว้ทำไมเนาะ
ถวายกับ
โอ้โหกำลังใช้ทำเดียวเอาเอา
หมู่พวกสอพระโชคไอ้มนทการ
ครับครับโอเคครับ เดี๋ยวจะเบิ่งครับ
แม่น้อย แม่นางนี่ล่ะมาอั่นพากันร่วมมกร่วมใจมาเอาผลไม้เก้าอย่างมาถวายปู่
เป็นงวดที่ผ่านมา
มาขอโชคขอทรัพย์
ครับเด็กปูกับเขาครับ
ขอ
เขามาทุกงวดแล้วครับเด็กปู
บุญบารมีของปู่จง
เนี่ยเนี่ยเขามานี่ดูเจ้าไม่ยกกับคนไทยทำเลยคนเห็น
จงไอ้ประท่านโชคประท่านทรัพย์
เป็นไงพี่น้องผมมาเบิ่งไป นำกันเด้อ
ให้ได้เป็นเศรษฐีกันทุกผู้ทุกคนเด้อ
คนเรียกผู้ดีอยู่เด้อผู้บอกไปนั่นน่ะ ผู้บอกยังบอกเจ้าน่ะ
ฐาน
เด้อสาธุ
เจ้าผู้รถ
ขอโชคขอลาภขอให้เขาสามโตวตรงๆเด้อปู่
ยกยกคนนี้น่ะเรียกผู้ให้นะที่บอกมุเจ้าน่ะที่ทานเราแม่ยังบ้านได้บริษัทอะไรก็เรียกผู้ดีอยู่ก็ให้นักได้ตีนก็ว่ากันตัวเรียกสามตัว
เอาอธิษฐานเอาคันเลขปูดีอยู่แล้ว
หมอปูหนึ่งเก้าเยอะปูดีมันคุยจัก
โอ้ปูหนึ่งเก้า
สาธุ สาธุ สาธุ
บ่ให้ว่าปูให้ให้ว่าปูหนึ่งเก้าแม่นบ่ค่ะบัดนี้
ปูหนึ่งเก้าจ้า
บ่บ่บ่
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
บ่บอก ห้ามผู้เล่นเป็นไรวะ
ตัวใดกับปู
สาธุเด้อ
ห้าศูนย์ไทยไทยเริ่มเห็น
เลข ป
อืมูเก้าห้าศูนย์
ปูหนึ่งเก้า
ที่มันก็
ปูหนึ่งเก้า
น้ำก้นอิดได้ว่าได้ว่าบอกกัน
ถือก
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพระโชคครับ
กะให้ลูกให้หลานยก หินขึ้นเด้อ
มันหาเยอะ
ในนี้สอพระ
งวดวันที่
ผู้ดี
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ถ้าเลขปูถือกแล้วนี่
ปูหนึ่งเก้าครับมาทำบุญปูหนึ่งเก้าครับ ปู หนึ่งเก้าเลขของเพิ่นนี่ส่วนมากที่ออกอยู่นอกก้อนอิฐโบราณครับ
ก็ให้ผู้ขายกหินขึ้น ถ้า
สุด
อยู่กุฎโบราณศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ
ผู้
ที่
อยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์งวดที่ผ่านมาก็เต็มๆเนาะปูเนาะ
ขายกหินขึ้นก็แสดงว่าเลขปู งวดนี้เข้าเนาะค่ะ
อ่า
สาธุบัดนี้ผู้ขาก็สิยกหินเบิ่งเด้อค่ะ
เขามาเกือบทุกงวดครับ
ว่าเลขของปูนี่เข้าไปถือ
ที่สำนักสงฆ์บ่
สำนักสงฆ์ให้เม็ก
ไป ค่ะ
บ่อน้ำจักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
สำนักสงฆ์
เบิ่งเอาเด้อครับตัวเลขอยู่นี่นะ
สำนักสงฆ์บ่อน้ำ
เอานักนัก
ครับอยู่ก้อนหินก้อนนี้ว่าสันปูเพิ่นบอก
เดี๋ยวเบา ก็นักก่อนต้องเสียฟังไว้ไหมฟังก่อน
เก้าห้าศูนย์เด้อครับพี่น้องนี่นี่
เจ้าอธิษฐานตัวนั้นแหละเพิ่นบอกกันแล้ว
เก้าห้าศูนย์นี่เนาะปูอยู่นี่เนาะ
เออ
บัดนี้ให้หนักๆเนาะค่ะ
ให้นักเด้อ
ให้หนักบ่ให้ยกบ่ให้ขึ้น ถ้าเลขปูเข่าแล้วเนาะค่ะ ให้ยก
เห็นบ่เนาะครับ พี่น้องครับเก้าห้าศูนย์นี่ครับอยู่ก้อนอิฐโบราณนี่แหละครับ
บ่ขึ้นให้หนักเนาะค่ะ
ยกบ่ขึ้นให้นะ
นักนักนักอิเตเสวะปริตังสยมังคลังได้ศักดิ์สิทธิ์ปูเตียงสาธิตแล้ว
เก้าห้าศูนย์เอาเด้อพาพี่น้องไปฟังปูกันครับ
หนักกว่านี้อีกเออ เอาลงไหม อธิษฐานไหม
เดี๋ยวไปเบิ่ง
ก้อนคือกันนั่นแหละจะเอาเบา
พี่น้อง
บัดนี้ว่าเบาเนาะ
ที่ฐานนี่ครับคือ
ว่าเบายกสวมหัวรถอืม
แม่หน่วยผ้ารวยกำลัง
ส
ยกอิฐ
ซักนี่ข้อ
าธุ
อธิษฐานครับ
กล้วยกะลั่นบ่เจ๊
ถ้าเลขของปู
อืม
ถือแล้วเข้าแล้ว
ศักดิ์สิทธิ์
ก็ให้
หินศักดิ์สิทธิ์
หินศักดิ์สิทธิ์นี่ยกขึ้นเบาๆท่วมหัวผู้ขาพุ่นเด้อสาธุ
เบาเป็นเรื่อง
โอ้เลขปู
อุ้ย เขาอีดีตัวนี้
อยู่ก้อนหินก็มีด้วยเลยครับอยู่ข้างมือจับเลย
หนักบ่น้อยๆยกเว้นรถบ่
ปูว่าอยู่ข้างมือจับก็มีเลขว่าสั่นค่ะ
ยก เวิน สาธุ
เห็นตัวเลขบ่ล่ะยกขึ้นแล้ว
ที่มึงจับมาแล้ว
ตัวเลข
ปูว่าอยู่หมองจับก็มีตัวเลขว่าสั่น
แล้วมือเจ้ายืน
อยู่อะ
อ่ามืออยู่บังครับสับบังเอา
หินที่
เอาโทรศัพท์ถ่ายเอาว่าสั่นกันเบิ่งว่าคักว่าสั่นปูว่าปูว่าเก้าหาศูนย์ว่าสั่นอยู่หั่นล่ะ
มีเก้าบ่โอ้สามสี่
อยู่น้ำก้อนหินเนี่ยอิฐแดงเลยบริบอกแล้วเลย
เด็กอยู่ก่อนหิน
อิฐแดงอิฐโบราณ
ผู้เพิ่นเห็นผู้เพิ่นเห็นอยู่ก่อนหินโบราณเนี่ยเก้าหาศูนย์ว่าสั่น
ใกล้ใกล้ยังเห็น
เอาเลขหางามอีหลี
เดี๋ยวปากก็
เรียกปาก
โอ้บ่
บอกพระเจ้าค่อยๆหรอกเบิ่งเอาเด้อเห็นมันตำเอาใกล้ๆเห็นเอา
อืมซองหันเออซองในกล่องหันเอาซอง
ซี่นั่นแหละ
พี่น้อง FC เบิ่งเอานำกันเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นเป็นเลขตัวใด
ขันน้ำมนต์นี่คือเฮ็ดงวดละเที่ยนะคะ
เหรียญนี่เหรียญอยู่ต่อหน้าปูนะครับ อยู่ต่อหน้าพระประธานครับสองห้าห้าเก้าครับสองห้าห้าเก้าสวยเด้อครับ เด้อพี่น้องตรงกับเลขขันน้ำมนต์ปูเลยครับ เต็งกับเต็มเตตรงกันกับเลขก้อนหินนี่ครับ ขอโทษหลายๆบอกผิดบอกถูกห้างเทียก็ได้พี่น้อง
ดีใจหลายว่าทั้งตัว
ดีใจหลายเพราะว่าหวยมันถูกเนาะถูกแล้วถูกใจพร้อม
ถูกตัว บ่เสียเจ้าก็จับก้อนหินแม่หินที่เลยจะจับปล่อยเลยแม่นี่เลยเบิ่งรถนะ
อืม หาเก้าเก้าหาพี่น้องเอาหาเก้าเก้าหาฟาดรถโอ้มากเลยเลย
เพราะว่าน้ำมันออกก่อนน้ำบ่มีเห็นบ่
ค่ะแม่น
แม่น
น้ำมัน
ค่ะปู
จ้า
ออกเลขมันต้องออกน้ำกันกับน้ำ
เอาปูคือแปลกแต่น้ำคือหลายบาดนี้ตะกี้คือบ่มีน้ำ
มาแล้วมีมันเกิดขึ้นแล้วแต่กินมันไม่น้ำ
จ้าน้ำเกือบเต็ม
ตะกี้ว่ามีน้ำซองลงไปมีเป็นเห็นเป็นดินเป็นคลองเลยเนาะค่ะ
โอ
เป็นหูนาค้
ตอนนี้น้ำขึ้นมาแล้วพี่น้อง
ค่ะ
ผู้ใดมาอาบน้ำก็มาอาบน้ำปูหนึ่งเก้าก็ว่าก็ผู้ที่อาบจากตกไข้ไข้เจ็บก็สิหายตัว
ไปค่ะ เดี๋ยวไปซ่องตัวเลข
เหยียบรถไปยังดอกปูปูไว้สำหรับเวียปูเจ๊ยังไม่มันแตกก็ได้ก็ได้มุเจ้าละซื้ออันซอยปูก็ได้ตรงละร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ละร้อยแปดบาทเท่านั้น
แล้วว่าเราหองกับปูแล้วบ่ให้เหยียบ ตา
ผู้ว่าเหยียบล้อว่าสั่นว่าเป็นหยังว่าสั่น
มันบ่ได้แห้ง
ผมยังดอกเหยียบรถ
อ๋อปูปูเอาอะค่ะ
ปูมัดเป็นกูต้อง
ปูคอยเฮ็ดนะคะ
เฮ็ดเฮ็ดผู้เดียวมันของสร้างอย่างนี้แม่นมันตัดหญ้ามัน
ปูเฮ็ดเอง
เดี๋ยวนี้น้ำเต็มแล้วครับบ่อน้ำ
ปูอันยามฝนตกปูบ่เปียกบ่จ้า
คนตกกูก็บ่อยู่ได้หรอกูไปอยู่วัด
โอ้
ฝนตกปูเขาวัด
เออผู้เจ้าเห็นนั่นล่ะเอาภาษาผู้บ่อยู่นี่อ่าเดียวกันคือผู้เจ้ามาเราผมขึ้นไปมันก็ได้มีบารมีหลายก็ได้สร้างวัดสร้างว่าสร้างกับยอกสงฆ์ตัว
จักไล่จ้าปูอยู่นี่
มันยี่สิบไร่ล่ะดินของดินพื้นก็มีอยู่ไอ้เป็นก็ธาตุพนมมันนี่เกียนมันแตกอยู่นี่
โอ
ก็ได้ฟังสมบัติไปใต้นี่ล่ะมุเจ้าก็ว่าสมบัติขึ้นฝากไว้เอาขึ้นสห
้
ฝากไว้แล้วก็มาอั่น
พันปีขึ้นหลัง พอขึ้นตัวมาอื่นมาขึ้น
ขอขึ้นเนาะปู
เออเอาหลายก็เก่าตัว
เก้าหาศูนย์เนี่ยเนาะปูเนาะ
เออ
เก้าห้าศูนย์เด้อพี่น้อง
นี่ก้อนหินว่ากันก้อนเร็ว
เก้าหาศูนย์เลขปูเห็นอยู่ก้อนหินนี่ละกับเลขขันน้ำมนต์ปูแต่ว่าขันน้ำมนต์หันว่าเห็นแล้วล่ะปูเพิ่นเจ็บแล้วเพิ่นเฮ็ดแต่หลายมือแล้วว่าสั่นพี่น้อง
เก้าห้าศูนย์
ที่เจ้าคนตาม เอามันดังไงมาสั่งพุทธไทยกูให้ป้าป้าแค่ไม่ผู้ซื้อเล็กซื้อสังกะสีรถซื้ออิฐบอกตัวเอ๊ะก็ละ
โอ้ย สาธุขอให้มันเข้าเด้อปูได้บัดนี้ก็ได้
เขาทุกหัวอะไรกูจะมาซื้อว่าเพื่อนซื้อว่าเป็นได้หรอก
ครับ
ปูให้เม็ดเดียวกับเก้าหาศูนย์เนาะค่ะ ปูแต่
มักตัวเดียวก็หาไปรถมักตัวใต้กระสุนเก้าไปรถขาดปดไปรถตัว
มักตัว นี่ค่ะขาดปดแต่ว่า
เลขกูค่อยออกเลขหน้าเนาะก็หา
ปูเพิ่นก็ว่าให้เอื้อนปูปูหนึ่งเก้าเด้อมัน
ปูหนึ่งเก้า
อาจจะมีอีหยังสักอย่างนะคะ แต่ว่าก็ลองพิจารณาหนึ่งเก้ากับบ่ถือว่าหลายโตเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนี้นะคะก็เป็นตัวเลขแนวทางจากปูหนึ่งเก้าหรือว่าปูดีนะคะ ทางช่องนะคะก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะก็เก็บไว้นะคะ พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆ ครั้งนะคะ ก่อนจะซื้อต้องมีสติค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ โชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ